สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเอทีอาคาค่ะ
สวัสดีครับโฟกีอาคาครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้โหน้องโฟกสุดหล่อของพี่วันนี้มาไลฟ์คู่กันเลย
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างวันนี้บรรยากาศตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นตอนนี้
สนุกสนานคลึกครื้นมากเลยทีเดียวเชียวครับ
อ้าวโห นะคะบรรยากาศดีมีลูกค้ารับรถเยอะเลยนะ
ดีครับใช่ครับ
ที่สำคัญนะลูกค้าขาวันนี้เราอยู่ที่ทีอาคาเสรีไทย 73 ค่ะคุณลูกค้าขามีลูกค้านะคะเข้ามาดูรถเยอะมากมายเลยที่สำคัญเราเปิดตั้งแต่
เสรีไทย 73 ครับ
8:30 นจนถึง
5 โมงครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ
5:30 เลยทีเดียวไม่มีวันหยุดราชการแน่นอนค่ะลูกค้าขาวันนี้น้องโฟกขาเราเอารถอะไรมาให้ลูกค้าดูเอ่ย
ครับผม ครับ เป็น Camry นะครับผม ปี 2018 เลย
อ่ะ โอ้โหบอกเลยค่ะลูกค้าขาเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยนะคะว่า
ครับผม
เจ้า Camry ปี 2018 คันนี้นะคะบอกเลยมาด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวไฉไลแล้วก็ที่สำคัญนะคะโอ้โหบอกเลยว่าสีดำดุเข้มมีสไตล์เป็นของตัวเองแน่นอน
ระดับผู้บริหารแน่นอนนะครับคันนี้
แน่นอนจ้ะคันนี้นะคะน้องโฟกเห็นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างจ๊ะชอบไหม
ชอบครับ เป็นรถแบบ luxury car เลยทีเดียวเชียวเลยครับผม
โอ้โห บอกเลยว่าแม้กระทั่งวัยรุ่นอย่างเรายังชอบเลยเนาะผู้บริหารนี่พอไปนั่งปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่า
ใช่ครับ
smart ขึ้นมาทันที
ใช่ครับผม
และสำคัญนะคะใครนะคะกำลังทำงานหรือเปลี่ยนกิจการบอกเลยว่ามารับรถคันนี้ไปมีแต่ร่ำแต่รวย
แน่นอนครับ
คันแรกนะน้องป๊อตบอกเลยโฟกเห็นแล้วนะคะบอกเลยว่าโฉมหน้าเป็นยังไงบ้าง
โฉบเฉี่ยวทีเดียวเลยครับผม สีดำมาเข้มแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ ไฟหน้านะคะบอกเลยว่าเป็น LED นะคะบอกเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าส่องสว่างได้ชัดเจนจริงๆและสำคัญนะคะด้านหน้านะคะมีอะไรน้องโฟกเขาเรียกว่าโครเมียมนะคะคาดสวยๆอีก2เส้นและด้านล่างก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ
แน่นอนครับ โครเมียมครับผม ครับผม ไหนครับ
ด้านล่างที่เป็นซีกๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรโอ้โหบอกเลยค่ะว่ากระจังหน้า
ครับผม
กระจังหน้าโทนดำนะคะตัดหมอกด้วยไฟหมอกเล็กๆเบาๆบอกเลยว่ามีสไตล์ของตัวเองสุดๆแล้วน้องโฟกค่ะรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นโฉมหน้าใหม่แล้ว
แน่นอน ใช
สวย่เก๋มีสไตล์สุดๆนี่ขนาดภายนอกยังขนาดนี้นะภายในจะขนาดไหนโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ
ภายในจะขนาดไหน อืม แน่นอน ครับผมไปครับ
ดูซิว่าห้องเครื่องเราเปิดออกมาแล้วแวบแรกจะเห็นอะไรก่อนเลย มาเดี๋ยวให้น้องเฟิร์สเปิดดูค่ะว่าฝากระโปรงเปิดมาแล้วภายในจะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหโฟกจ๋าเป็นยังไงบ้างเป็นแบบโช้คแล้วด้วยโอ้โหบอกเลยว่าเปิดง่ายมากๆเลย
สุดยอด ไฮดรอลิกสบายมากครับผม
และสำคัญเห็นแวบแรกเป็นไงคะห้องเครื่อง
ไม่
ความใหม่ความสวยน้ำมันไม่มีเยิ้มบอกเลยค่ะลูกค้าค่ะ
นะครับ ไม่มีครับ
สะอาดมากๆเลย
ใช่ครับผม
แล้วที่สำคัญนะคะ คิวซง QC อยู่ครบทุกเม็ดแน่นอน
QC ครับผม เม็ดอาร์ค
และเม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงามคุณลูกค้าค่ะดู QC ซะก่อน QC ทุกจุดนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนี่เลยคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่า QC เป๊ะๆทุกจุดเลยไม่มีการขยับแน่นอนถือว่ารถคันนี้นะคะไม่มีการเปลี่ยนหรือถ่าย เปลี่ยนสินค้าหรือเปลี่ยนเครื่องแน่นอนอ่ะ
อะไรครับผม
เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้เลยค่ะลูกค้าขานี่เลยอันนี้อะไรน้องๆจ๋าน้องโฟกจ๋า
อันนี้จะเป็นน็อตนะครับผมของโรงงานมาใช่ไม่มีรอยเลย
อ่ะ น็อตนี้คือ ไม่มีรอยขยับใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ให้รู้ไว้เลยว่าถ้าน็อตไม่มีการขยับแสดงว่ารถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้าแน่นอนเดี๋ยวเราไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วลูกค้าขาด้านบนนะคะบอกเลยว่าเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมากโลโก้ตัวปั๊มยังอยู่ครบทุกจุดแน่นอนคำป้ายคำเตือนนะคะหรือว่าป้ายมอกอยู่ครบหมดเลยคุณลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่า
ใช่ครับ
ฉนวนกับความร้อนบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆใสสะอาดบอกเลยว่าไม่ได้เรียกว่าใช้งานน้อยนะน้องฟกนะ
ใช่ครับไม่มีฝุ่นเลย
ขนาดเคาะเป็นไงน้องฟกไม่มีฝุ่นออกมาเลยนะคะลูกค้าขาคันนี้นะคะตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอนเลยถ้าลูกค้านะคะเห็นนะคะบอกเลยว่าต้องชอบสไตล์นี้แน่นอนเลยที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าถ้าลูกค้าชอบนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะคะตอบโจทย์ใครเยอะหลายๆคนแน่
ไม่มีฝุ่นออกมาเลยใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ด้านข้างกันบ้างค่ะลูกค้าด้านข้างนะลูกค้าขาบอกเลยว่า นี่เลยถ้าเป็นล้อนะคะโอ้โหเป็นล้อแม็กนะคะจากโตโยต้าเป็นสีเทานะคะลูกค้าบอกเลยว่าสวยบาดตาบาดใจจริงๆค่ะลูกค้าขานี่เลยเดี๋ยวจะให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะลูกค้าขาที่สำคัญนะลูกค้าโอ้โหบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลย เป็นแบบใหม่เอี่ยมมากๆแถมสำคัญมากๆเลยลูกค้าขาดีไซน์ของเขานะล้ำทีเดียวเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะบอกเลยค่ะว่าโอ้โหเหมือนแรงกดดันหรือแรงดึงดูดกันแน่ มันดูมีสไตล์เป็นของตัวเองสุดๆลูกค้าขาแล้วก็เขาเรียกว่าดูเท่ smart ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะยิ่งเป็นโทนสีดำลูกค้าขาดูดุดันมากๆเลยนี่ค่ะลูกค้าและสำคัญนะคะลูกค้าขาถ้าสมมติเปิดออกมาแล้วค่ะลูกค้าดูภายในซะก่อนโอ้โหเป็นยังไงลูกค้าขามาด้วยโทนสีส้มคุณลูกค้าโอ้โหดีไซน์ล้ำมากๆเลยสีส้มสวยมากบอกเลยค่ะว่าสไตล์นี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเบาะหนังอย่างดีโทนนี้นะคะลูกค้าหาเราได้ยากมากๆนอกจากในรุ่นของตัวเองเลยและสำคัญนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าหมดแล้วด้วยสิคะลูกค้าขา เป็นอย่างไรบ้างลูกค้าขานี่เลยน้องเอนั่งให้ดูเลยสวยไหมคะ ทั้งใหม่ทั้งดูแล้วมีสไตล์ของตัวเองที่สำคัญนะลูกค้าขาคันนี้นะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมากน้อยมากจริงๆลูกค้าค่ะต้องบอกว่าน้อยเหมือนจิ้งหรีดขาวว่า ที่สำคัญลูกค้านี่เลยเดี๋ยวน้องเอจะนั่งให้ดูความกว้างของเบาะนะคะ กว้างนะคะเบาะลึกมากๆแล้วก็คอนโซลเขานะคะปรับสภาพร่างเข้าราบเข้ารูปทรงได้สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนี่นะคะลูกค้าขาพวงมาลัยกันบ้างพวงมาลัยนะคะคุณลูกค้าร่องรอยการใช้งานนั้นน้อยมากๆเลยที่สำคัญนะคะมีพวกเขาเรียกว่า ปุ่มไม่ว่าจะเป็นโทรเข้าโทรออกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาฟังก์ชันฝังอยู่ที่พวงมาลัยหมดแล้วแล้วก็พวงมาลัยยังเป็นลายไม้ลูกค้าขาบอกเลยว่าเก๋และเท่ได้ใจจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคอนโซลหน้ากันบ้างคอนโซลหน้าลูกค้าขานี่เลยเขาก็แบ่งสรรปันส่วนเป็นอย่างดีนะลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ไม่ว่าจะเป็นไล่ลงมาก็จะเป็นพวกวิทยุนะคะหรือจะเป็นหมวดของแอร์ทุกอย่างนะคะลูกค้าขามีดีไซน์ของตัวเองหมดเลยนี่ ช่องเก็บพวกเกี่ยวกับสายชาร์จหรือว่าเก็บเหรียญคุณลูกค้าขาแล้วก็มีที่ปิดด้วยเป็นลายไม้เก๋มากๆเลยนี่ลูกค้าขาดีไซน์เขานะคะบอกเลยว่าล้ำมากๆอันนี้นะคะช่องนี้เอาไว้สำหรับใส่แก้วจะเป็นสตาร์บัคหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกค้าขานี่เลยใส่น้ำได้สะดวกสบายมากๆแม้กระทั่งหัวเกียร์ใส่ใจขนาดไหนหัวเกียร์ยังต้องใส่ลายไม้แล้วลูกค้าบอกเลยว่าได้ใจจริงๆคุณลูกค้ามีโทรศัพท์นะคะบอกเลยว่านี่เลยชาร์จได้สบายๆเลยคุณลูกค้าขาตั้งไว้ตรงนี้นะคะชาร์จบอกโทรศัพท์ไม่ต้องใส่สายชาร์จให้สบายเขาเรียกว่าไม่เกะกะและมีตรงนี้ไปสะดวกสบายขึ้นมากเลย เดี๋ยวดูตรงนี้ค่ะลูกค้าขาช่องเก็บของค่ะลูกค้ากว้างมากๆเลยเหมาะมากๆเลยกับการเก็บของไม่ว่าจะเป็นสัมภาระอะไรก็แล้วแต่นะลูกค้าใส่ในนี้ได้สะดวกแล้วเก็บเป็นเรียกว่าสัดส่วนได้ดีด้านบนหลังคาลูกค้าขาจะไม่ว่าจะเป็นนี่ค่ะโซนของไฟลูกค้าขานี่และอันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับใส่ แว่นตา และนี่ค่ะลูกค้าขา นี่เขาเรียกว่ากระจกวิเศษจงมองซิว่าข้าสวยหรือไม่ <laughs> อ่ะมีกระจกนะคะและบอกเลยว่ามีไฟให้ด้วยค่ะลูกค้าค่ะเหมาะมากๆและก็ตอบโจทย์ได้ดีที่สำคัญนะคะแค่ปิดก็ไฟก็หลุดแล้วโอ้โหบอกเลยว่าสวยและก็มีเสน่ห์มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดูซิว่าเบาะหลังเป็นยังไงมั่ง เบาะหลังดูสิคะเปิดออกมาเป็นยังไงบ้างลูกค้าขาโอ้โห บอกเลยว่าเบาะหลังนะคะได้ใจสุดๆเลยที่สำคัญนะคะทั้งกว้างทั้งใหญ่มากๆเลยสำคัญเลยคุณลูกค้าขาร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆแทบจะเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยจริงๆแล้วลูกค้าลองดูสิคะว่าเป็นโทนนี้ด้วยดีไซน์เขาเก๋และล้ำมากน้องโฟกว่าล้ำไหมคะลูก
ล้ำครับผม
สวยนะคะสีนี้นะ
เนียนโอ้โหสุดยอดจริง
หายากมากๆเลยแล้วก็ดีไซน์เขาโอ้โหบอกเลยว่าดีไซน์เขาสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยและสำคัญนี่ค่ะลูกค้าขา
ๆครับ มาดูกันนี่
ที่พักแขนสามารถใส่แก้วน้องแก้วน้ำโอ้โหทำเป็นมีสไตล์มากๆเลยคุณลูกค้านี่เลยทำตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีช่องนะคะนี่เลยมันช่องอวกาศเอาไว้เวลาหยิบข้าวหยิบของจากด้านหลังนะคะเราสามารถหยิบได้จากตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเรียกว่าถ้าหน้าฝนเริ่มหยิบสะดวกสบายมากๆไม่ต้องไปถึงข้างหลังนู้นเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยดีไซน์เขาเป็นถึงขนาดนี้นะลูกค้าแล้วด้านล่างนี่ค่ะลูกค้าขาลองดูที่พื้นสิเห็นอะไรเอ่ยบอกเลยค่ะลูกค้าขาพรมกระดุมเราตัดพรมกระดุมให้เข้ารูปทั้งคันรถลูกค้าขาอันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยและเก๋แถมสำคัญนะคะไม่ลื่นด้วยแล้วก็สะอาดมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังท้ายกันบ้างค่ะลูกค้าดูท้ายสิท้ายรถเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ใช่ แน่นอนครับ ใช่ ใช่ครับ ไป ไปดูเบาะหลังไปดูข้างหลังกันดีกว่า
ด้านท้ายนะคะลูกค้าขานี่เลยด้านหลังนะคะบอกเลยว่า ล้ำอีกเช่นกันความสวยความทนนะคะลูกค้าขาแล้วก็ด้านกว้างเปิดออกมาปุ๊บโอ้โหกว้างมากๆเลยความสะดวกสบายนะคะในการใส่ของไม่ว่าจะกระโปรงกระเป๋าเนาะใส่ได้เยอะไหมครับ
ใส่ได้เยอะมากครับเข้าไปนอนได้เลยครับเนี่ย
เยอะมากๆนี่ถ้าเราเอาโฟกเข้าไปอยู่นี่สงสัยจะโฟกอัดได้หลายโฟกแล้วโอ้โฟกตัวเล็กนิดเดียวนะใส่เข้าไปได้อีกหลายโฟกมากๆเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช
บอกเลยว่าคั่นนี้ตอบโจทย์หลายๆคนทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างค่ะลูกค้าขานี่เลยข้างล่างนะคะคุณลูกค้าอันนี้เป็นลายคะน้องโฟกขาบอกซิ
เป็นยางนะครับผมยางอะไหล่ครับผมมิชลิน
ยางอะไหล่เนาะ มีครบหมดเลยนะคะและที่สำคัญนะคะพวกแม่รงแม่แรงเราก็อยู่ครบน้องโฟกขาที่เราเห็นนะเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยเนาะ
ครับผม ใหม่กิ๊บเลยครับ
เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยคุณลูกค้าขาโอ้โหบอกเลยว่าใครคนไหนนะคะที่ได้คันนี้ไปนะโอ้โหต้องชอบและรักมันมากๆเลยเพราะว่าแทบจะใช้งานน้อยจริงๆเลย
แน่นอนจริงๆครับ ใช่ครับผม
น้องโฟกจ๋าบอกซิว่าเจ้า Camry คันนี้ปีอะไรจ๊ะ
ปี 2018 ครับผม
เครื่องอะไร
เป็นเครื่อง 2.0 นะครับ
เครื่อง 2.0 ปี 2018 นะน้องโฟกขาบอกพี่เอซิว่ารถคันนี้ถ้าวันนี้เราทำโปรโมชั่นคันนี้จะจัดโปรอะไรเท่าไหร่ดี
ใช่ครับผม แม่
อ่ะจัดโปรเท่าไหร่ดีคะ
ไหนๆก็จะจัดโปรแล้วนะครับ
อ่ะ ได้ค่ะ
ผมก็จัดให้เลย
โปรโมชั่นวันนี้ลดเหลือจะเท่าไหร่ดีคะ
นะ 729,000 บาทครับผม
โอ้โห 729,000 บาทยังไม่พอนี่ราคาที่เราลดไปแล้วยังไม่พอนะลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นสักหน่อยนึงเป็นราคาโปร199 บาทเอาไปเลย
ครับผม
729,000 บาทน้องโฟกพอไหม
ราคาออกรถไปเลยครับผม
เอาไปเลยจ่ายเพียง199รับรถไป
ใช่ครับ
729,000 บาทโฟกขาบอกเลยว่าที่ไหนก็มีแต่ที่นี่มีแน่นอน
แน่นอนครับผม
ที่สำคัญนะคะผ่อนหลักแบบหมื่นต้นๆสบายๆไม่ต้องหนักมากๆเลยน้องโฟก่ขาลูกค้าขาคนไหนสนใจช่วยกันแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์ในทั้ง
สบายครับใช
Facebook หรือว่าช่องทางการติดต่อด้านล่างนะลูกค้าขาติดต่อได้เลยที่สำคัญนะคะเบอร์น้องโฟกอ่ะเบอร์อะไรคะติดต่อได้ที่
092 นะครับ
อ่ะ 092น้องโฟกยังใหม่อยู่ดูได้ครับ
643 883นะครับผม
ค่ะโอ้โหบอกเลยว่าติดต่อน้องโฟกได้เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ID Line เลยค่ะส่วนเบอร์น้องเอนะคะ095
ครับผม
552 2282 ค่ะเบอร์นี้เช่นกันนะคะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ค่ะลูกค้าค่ะถ้าสนใจแคปหน้าจอมาที่เห็นน้องโฟกกับน้องเอกำลังยืนไลฟ์ Camry คันนี้อยู่มาค่ะลูกค้าค่ะเสรีไทย73ที่ ที.อาร์.คาร์ของเรามีมากกว่า
ใช่ครับ
350 คัน
ครับผม
และลูกค้าอย่าลืมนะคะเราเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 5:30 ไม่มีวันหยุดราชการเปิดทุกวันทำการแน่นอนค่ะเวลานี้ล่วงเลยมานานแล้วลูกค้าค่ะเราสองคนขอจบไลฟ์ไปเท่านี้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้เอ๊จะมีอะไรมาไลฟ์ให้ดูวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ
ขอตัวกันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ